มาแล้วครับพี่น้องนี่ครับ ต้มไก่ใส่มะพร้าวน้ำหอมครับพี่น้อง
โอ้มาแล้วครับมาแล้วครับ ที่ยายทันกำลังขูดนี่นะครับ ตอนนี้ยายทันจะเอาเนื้อมะพร้าว ใส่กับต้มไก่ไปด้วยครับ เอาเจ๋งไหมล่ะพี่น้องเอ้ย
อันนี้เอาใส่ที่หลังเนาะตีของมันสิ
ยายเติมอะไรบ้างนี่ มะเขือเทศครับกับมะพร้าว เนื้อมะพร้าวครับอุ้ยใส่แล้วใส่เนื้อมะพร้าวไปกับไก่ครับพี่น้องนี่นะ
เนี่ยบักพร้าวแซ่บ
นั่นเลยชิมหน่อยนี่
เนื้อเนื้อวุ้นเออเอเนื้อมะพร้าว
อืม ครับ
เนื้อมะพร้าวอ่อน น้ำหอมอ่อน
อันนี้มัน บ้านหลังนี้มั้ง เคยมาซื้อ มีปีกไก่มีก็ครับ ครับ เอาตัวเดียว ครับครับครับ มาดูหน่อย บ้านหลังนี้เป็นมีไก่ขาย มันก่อนทะเลเอามาจองฮานมันขายเคลื่อนขายไปก่อนเนี่ย ที่ผมจองจองจองฮานแต่ก่อนเนี่ย อ่าครับ ครับ
วันนี้ลุงเด่นจะทำเมนูเด็ดนะครับต้มไก่บ้านใส่มะพร้าวน้ำหอมนะครับจะเป็นยังไงต้องรอติดตามนะครับวันนี้เราใช้มะพร้าวน้ำหอมจากสวนนาเล่นะครับอ่าเดี๋ยวให้ทีมงานช่วยจับไก่ให้แป๊บนึงนะครับนี่ไก่บ้านแบบสดๆครับจับกันแบบเป็นๆอย่างนี้เลยจะได้อร่อยครับวันนี้
ได้มาแล้วพี่น้องเด้อ นี่ไม่ต้องให้เห็นก็ได้ครับแต่ว่าได้มาแล้วเดี๋ยวลุงเด่นจะ เอาไปทำที่บ้านกันนะเล่ครับวันนี้ต้มไก่ใส่มะพร้าวน้ำหอมพี่น้องจะเป็นแบบไหนรอติดตามครับ แล้วคุณไปชั่งดู โลเก้าครับเนาะอืมโอเคครับสวัสดีครับนาเล่ โอ้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้นาเล่เตรียมมะพร้าวมานะครับมานาเล่มีมะพร้าวน้ำหอมนะวันนี้ เคยกินบ่นาเล่เอ้า
เป็นเมนูที่
เออ
แปลกกับว่าแน่มันอาจจะเมนูไอ้จดลิขสิทธิ์ก็ได้นะโรงเรียน
ครับ ต้มไก่บ้านใส่มะพร้าวน้ำหอมพี่น้องนี่นาเล่เอามะพร้าวน้ำหอมมาจากบ้านเลยครับ
มันบอกข้าวกำลังปลูกปีกายได้ครับเนี่ยผักข้าวนี่ปลูกได้ยี่สิบกว่าปีแล้วครับ
เออ เออ
ต้นนี้
ครับนี่เราจะใส่มะพร้าวน้ำหอม
น้ำหอมเนี่ยครับน้ำหอม
ครับ ไก่กำลังต้มน้ำอยู่นะเดี๋ยวแป๊บนึง
อ่าใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นๆครับพี่น้องใจเย็นๆนี่
ของแซ่บ
เคยกินป่ะพี่น้องเอาต้มไก่ใส่มะพร้าวน้ำหอมครับพี่น้องเอ้ย
ใจเย็น น้ำหอมแท้ครับน้ำหอมแท้
เออ อืมนี่นะนี่นะครับเดี๋ยวเขาจะต้มใส่ไก่ต้มไก่บ้านพร้อมจะเป็นจังไหนเนาะรสชาติไหม
อืม ต้องลองต้องลองไม่ลองไม่รู้
ต้องลองต้องลองวันนี้กินข้าวมันจะทานด้วยพี่น้องเด้อ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปทำไก่แป๊บนึงกำลังน้ำกำลังเดือด
เดี๋ยวนาเดีย เดี๋ยวนาเดียก็จะปอกข้าว
ครับ ครับครับครับ
เอ๊
โอ้โหทานแดงๆมานะครับพี่น้อง นั่นเลยเผาขนไก่นี่ตัวนี้โล โลเก้าขีดนั่นเลย
สี่สองโลเลย
ครับ
ง่ายๆเด็ดๆดีตัวเดียว
ตลาดไม่ค่อยจะมีขายนะไซส์ขนาดนี้แต่ว่านี่เป็นไก่ไก่แม่สาวเขาบอกว่ากำลังแบบ กำลังได้ลูกเดียวอ่ะมันก็เนื้อไม่เหนียวเขาบอกกำลังแบบต้มนี่ตุ๋นมานี่น้ำเนื้อจะแน่น อร่อยเขาบอกนะเดี๋ยวนารีเผาแป๊บนึงนะครับ
เดี๋ยวมันไก่บ้านเนาะโรงเรียนเนาะ
ไก่บ้านแต่ต้องเป็นไก่บ้านครับนี่ครับ
ไก่บ้านๆเลยเน้นๆไก่บ้าน
อยู่บ้านนอกหอมมันหลายครับไก่บ้าน นี่ เดี๋ยวเนื้อนี่เผาเหลืองๆนะครับต้มใส่ ใบมอนนะแต่ว่าไฮไลท์ของงานในวันนี้คือ ใช้น้ำมะพร้าวน้ำหอมครับนะเพื่อสวนมะพร้าวน้ำหอมนาเล่จะได้ปังปังปัง <laughs>
จะเป็นแบบไหนเนาะเมนูวันนี้ครับให้นาเล่เผาไก่แป๊บนึงนะครับนี่เผาให้หนังมันเหลืองๆเลยครับจะได้น่ากินวันนี้เราจะต้มไก่บ้าน อ่าโดยใช้เตาถ่านนะครับนี่เห็นเผาให้หนังมันเหลืองๆเลยครับอ่าต้มมาก็ไก่บ้านเขาก็มีเอกลักษณ์มีกลิ่นความหอมของเขาเองนะครับเดี๋ยวต้องรอติดตามนะครับว่าเมนูวันนี้จะน่ากินขนาดไหน
ต้มไก่ใส่มะพร้าวน้ำหอมครับพี่น้อง อุ้ยนั่นเลยนี่เซียนเป็ดเซียนไก่ได้โอ้ยคุณ
สิ่ง อ๋อ มัน
ฮักเอาไปหน่อย <laughs> ฮักโคกคักคักเอาเลยไหม
บ่แม่นไอ้ <laughs> บ่แม่นอันแสงวิบวับวิบวับที่เขาซากันเด้อพี่น้อง
<laughs> อ่ะ ไอ้บ้านลองหวายก็มีมาแมนบอกนั่นเลย
ฮะโอ้เป็น
เขาบอกเขาบอกบ้านลองหวายมีคนเจอกระสือหรืออะไรจริงหรือเปล่า
โอ้ย เป็นอดีตการไปแล้วน้องเด่น เป็นมาล่างไปแล้ว
ปีก่อนนะปีก่อนผมได้ยินนะเขาบอกเขาเจออยู่แถวแถว นั่นน่ะคลองชนนั่นน่ะ
โอ้ย โอ้ย บ่แม่นอยู่หน้านาเรนวะ
<laughs>
<laughs>
เออนี่ครับโอ้นั่นเลยจะปาดตรงนี้เลยเนาะ
ฮะ
อืมเนี่ย
มันมีไอ้มันมีซี่โครงตัวนี้มันมีกระดูกตัวนี้ที่มันยึดกันซื่อๆตรงนี้
อืมมันอยู่ อืม ไม่เคยทำอย่างนี้เลย
มันถ้าแซะตัวนี้ออกไปแล้วนี่ก็
ครับ
สามารถร่อนได้เลย
อืม เดี๋ยวนั่นเลยทำแป๊บเดียวครับเป็ดไก่นั่นเลยจะดึงชุดๆๆออกมาเลย แล้วก็รอสับได้เลยครับ ต้มไก่ ใส่ใบมอนใส่พริกใส่ทุกอย่างเหมือนเดิมแต่แค่น้ำซุปเนี่ย ทำจากมะพร้าวน้ำหอมครับ คุณอุ้ยดึงออกอย่างนั้นเลยเหรอนั่นเลย ผมผมมาแล้วเห็นไหมนาเล่ทำแป๊บเดียวครับดึงออกดึงออกเอา นะ โอ้นาเล่เนี่ยน่าจะอยู่บริษัทชำแหละไก่มาหรือเปล่าเนี่ย ตอนไปทำงานที่อิสราเอล <laughs> ทำงานโรงงานไก่หรือเปล่านาเล่นี่
บ่บ่ได้ทำครับแต่ว่าไอ้ ไก่ไก่พันธุ์ไข่เขาเจ้าไอ้
ครับ
ไอ้เขาเจ้าโละ
โอ้สวัสดีครับยายทัน
บ่มีราคา
สวัสดีจ้า
จ้ายายยายเคยกินบ่
ฮะ
ต้มไก่ใส่บักพร้าวน้ำหอมไหมยาย
ก็นี่ละครั้งแรกเนาะ
เดี๋ยวสวนนาเล่จะได้ขายปังๆกันวันนี้แหละยาย
อ๋อ
ยายนาเล่จะไม่ทำนาแล้วนาเล่บอกโอ้ยทำนาก็เหนื่อยขายมะพร้าวน้ำหอมดีกว่า
สูตรนี้บ่เคยกินอ่ะต้มไก่เคยกินอยู่แต่ว่าบ่เคยกินใส่น้ำบักพร้าว
อ่า
โอ้คือสิแซ่บอยู่เด้เนาะหอมๆเนาะ
ก็เออเออลอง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 กันแล้ว
ว้า ลองเบิ่งได้กินน้ำมะพร้าวซื่อๆก็ยังแซ่บเนาะ
โอ้ นี่ยายก็เตรียม อันนี้พวกนี้พริกนี่ไปจีนะยายเนาะมีใบหมอนครับนี่ใบหมอนนาเล่เก็บมา
โอ้โห ห่วยไข่โรงเรียน
โอ้
ไข่แม่สาวจริงๆ
ไอ้คนเจ้าของเขาบอกว่ามันอาจจะไข่นะเพราะว่าเพิ่งไข่ไปรอบนึงแล้วก็นี่
ไข่ไข่ไข่นี่
คือเป็นไก่สาวแต่อาจจะเริ่มจะโอ้วันนี้จะทันจะทำสูตรไหนเนาะนี่นะ
นี่ไปทางไข่แหน่จักหน่อยจ้ะ
ผสมผสานกันไปเนาะวันนี้เนาะ
จ้ะผสมผสานมื้อนี้ออกไปทางไทยๆต้ม
ต้มยังไงต้มไทยๆยังไงนี่ย่างบ่
คือเออเผาออก ให้มันหอม
มาเอาลองดูครับว่าในมี อ่า
อันนี้คือ
จัง
พยายามจะหาสูตรที่มันลงโตโรงเรียน
เป็นว่า
เพราะว่ามันเป็นมะพร้าวน้ำหอมต้องออกเป็นไทย
อ๋อเป็นว่าน้ำหอมอย่างนั้นก็เลย จัดแบบนี้ให้ครับโอ้พี่น้องเบิ้งอ่ะอ่ะ
อ่าพยายามหาสูตรให้มันลงตัวตัวเนี้ยเขากำลัง
ครับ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 เออ
คิดเมนูแปลกๆเนาะคิดเมนูที่ว่ามัน
อืม ยายอย่าบอกว่ายายจะ จีนั่นด้วยนะ
ๆกะทิหอมแดง
โอ้จีหอมแดงพ่อมพี่น้องเบิ้ง
อย่าง
อืม
มันนี่
อืม
มันเพราะว่ามันเป็นพร้าวน้ำหอมมันต้องออกสูตรไทยๆจักหน่อย
อืม อืม
มันบ่เป็นสูตร
โอ้หอมกลิ่นอะไรไม่รู้อะขอขาตะไคร้อืมกลิ่นหอมเลยครับ เอาละครับ
บ่ได้ยายท่านต้องตกกะ
นี่ ใส่มะพร้าวน้ำหอมเด้อพี่น้อง ต้นมะนาวเล่นี่หอมหวานจริงต้นเนี้ยหอมเนาะ
ต้นนี้อ๋ออันนี้มันปลูกยี่สิบกว่าปีแล้วโรงเรียน
ใช้ต้น
ครับแต่
ใช้ต้น
ต้นนี้
ว่าก็ยัง
บักพร้าวอัน
นี่มะพร้าวนาเล่เนี่ยบ้านนาเล่เนี่ยหอม
แต่ว่ามันบ่แม่นแบบหอมบ่แม่นหอมเตยหอมไอ้หอมเตี้ยแต่ว่าเอามาจากไอ้
ครับ ครับ
ไอ้แรงที่มามาจากนั่นเลยมาจากไอ้
ครับ
นครปฐมเหมือนกัน
อืมโอ้ยายย่างอันนี้กลิ่นหอมมากินจนนาเล่จามมาครับเนี่ย
ต้นนี้นะ
ย่างพริกย่างกระเทียมหอมแดงครับพี่น้องเอา เอา เอาละเด้อพี่น้องเอ้ยมา นาเล่ใส่กี่ลูกดีนาเล่
ไก่นี่ประมาณสองโลนะ
ครับ
สองโลสองโลโรงเรียน
อ่าลองลอง
คิดว่าเอาคิดว่าประมาณนี้เฮาคิดว่า
ครับ
อันต่างคนต่างโมโหแล้วโรงเรียนเนาะ
อ่าเราลองดูครั้งแรกนะเอานั่นเลยลองดู
ต่าง บัดนี้เฮาคำนวณไว้ก่อน
ครับ
โอ้โห
อุ้ย มันนี่มะพร้าวจากบ้านนาเล่นะครับเนี่ยอุ้ย
น้ำหอมแท้ครับเพราะน้ำหอมแต่ว่ามันมันน้ำหอมเตี้ย
ครับ
น้ำหอมสูง
หอมอีหลี ส่วนนั้นเลย
มันโดนมันก็สูงธรรมดาแหละ
ครับ
อื
อ่ายี่สิบปีแล้วเนี่ยนาเล่ดูหน่อย
มกำลังพอดีหนึ่งอืมเรียนนี่
นี่โอ้ยเนาะ
กำลังพอดีเลยนี่
เอานาเล่เทเลย อุ้ย เป็นแต่ต้มไก่วันนี้น่าจะ
ตอนนี้สูตร มะพร้าวหนึ่งลูกต่อ เนื้อหนึ่งกิโล
อ่าครับ
ทีนี้ตีไก่เป็นสองกิโล
อ่าอ่าอุ้ย
โอ้โห
กระชูเลยครับอืม ยายทันว่าอย่าไปอย่าไปเอามาต้มแล้วก็กินเลย <laughs> จะแสบกว่าบ่ ยาย
แสดงว่ามื้อนี้ผู้ใดมั่นใจตัวเองแม่นบ่
เออ
กินไก่กับต้มใส่น้ำมะพร้าว
อื
<laughs>
มโอเค
นาเล่ก็มั่นใจลุงเด่นก็มั่นใจแม่นบ่
ปาดโถ เข้าป่านนี้แล้ว
ยายมาชิมมะพร้าวให้หน่อยชิมชิมเนื้อมันที่ที่อยู่ในฝาเนี่ยเอาช้อนมาตักเลย
เอา มีสามลูกเดี๋ยวนะมีสามลูกเดี๋ยวให้ยายท่านซึมน้ำน้ำเลยวันนี้เพราะว่าไอ้ห่อใส่สองลูกพ่อตอนนี้
อืม ครับครับ
ถ้าจังไหนเดี๋ยวเฮารอรอพิสูจน์เนาะ
ครับครับ
ว่าต้มเสร็จแล้วรสชาติเป็นไง
อุ้ยหอมนั่นเลยกินน้ำมะพร้าวอ่ะ
โอ้ยน้ำขาวน้ำหอม อือเฉาะเดียว
นี่นี่อยู่ในบ้านนาเล่เลยนะครับเนี่ยอุ้ยนี่
อ่าอันนี้คืออันนี้ครับพิสูจน์
อืม
ท่านมั่นใจเอาลูกหนึ่งเลย
อ้าวยายลองขูดขูดกินเนื้อมันดูดิสวนสวนนาเล่เนี่ยเป็นยังไงมะพร้าว
เดี๋ยวเอากิน น้ำเลยก็ได้อ่ะกินน้ำก่อนก็ได้อ่ะหายเลยยกไปเลย
อืม อืม
อุ้ยดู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 
อืม
จังไดเหรอฮะ
น้ำหอม
นั่นยายทำไม่ยกกินเลยยกกินธรรมชาติเอาแก้วออกก่อน
จาก
เอาเดี๋ยวไปเอาหลอดดีกว่าว่ะ
เออ เอาเดี๋ยวดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาหลอด
เออ โอ้มาแล้วครับ หวานชื่นรื่นรม
ชื่นใจ
เอา
โอ้ยชื่นใจคันเมียน ใส่ตู้เย็นไว้จักหน่อยเนาะ
แต่ลุงเด่นลุงเด่นกับน้าเล่ไม่ไม่ค่อยชื่นใจกับน้ำมะพร้าวเท่าไหร่
<laughs>
มันของข้น
โอ้มั่นใจติ
แนวขมมาเจอของหวานโรงเรียนหอม
ไปน้าเล่เราจัดเลยไหมน้าเล่นะจัดเลยครับอ่าเดี๋ยวเราจะต้มกันแล้วครับต้มไก่
อ่า
แต่เนื้อบักพร้าวก็กำลังพอดีเลย
ใส่น้ำมะพร้าวเออนี่นี่เนี่ยอ่าให้น้าเล่ไปต้มต้มต้มมะพร้าวเหรอต้มน้ำเหรอครับ
ครับนี่น้ำข้าวนี่สองลูกได้ประมาณนี้เนาะโรงเรียนแต่วันนี้เขาพยายามจะคิดสุดแต่ว่าเขาต้มไปก่อนให้น้ำเดือดแล้วก็ถ้าน้ำบ่พอนี่เขาประมาณ
อ่า ครับครับ ครับ
ต้องเอาน้ำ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 ธรรมดามาเติม
อ่าครับครับ
น้ำน้ำมะพร้าวสุกเนาะ
ครับ อ่าอันนี้เป็นครั้งแรกที่เราทำแต่ถ้าเรากินว่าอร่อยวันหลังเราก็จะเน้นแบบเต็มๆ
โอเคเนาะ อ่าโอเค
นี่นาเล่ต้มกับเตาถ่านครับวันนี้พี่น้องอ่า
ลองเลย
มันต้องเอาน้ำอีก
ยายทันก็กำลัง
แล้ว
มีความสุขกับการกินเนื้อมะพร้าวน้ำหอมครับ
บ่อันนี้เนื้อนี่สิเอาใส่น้ำได้ลุงเด่นเดี๋ยวนี้
อ๋อ
เอาเจาะเจาะสิใส่
อืม
สิเอาใส่อัน
มามามาเดี๋ยวนาเล่โบให้
สิเอา
โอ้มาแล้วครับมาแล้วครับที่ยายทันกำลังขูดนี่นะครับตอนนี้ยายทันจะเอาเนื้อมะพร้าว ใส่กับต้มไก่ไปด้วยครับเอาเจ๋งไหมล่ะพี่น้องเอ้ย นี่ครับ
บ่ลองบ่รู้บ่ลองบ่รู้
ขูด อ่า เราจะเอาเนื้อมะพร้าวนี่ครับใส่กับต้มไก่ไปโอ้
ต้องลองให้รู้
ผมว่าเมนูนี้เจ๋งอยู่ <laughs> เจ๋งครับเจ๋งครับ อ่าเดี๋ยวรอดูครับรอน้ำเดือดแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อง
อันนี้เอาใส่ทีหลังเหรอ
พี่น้องเด้อ
มันสิ
ต้มไก่ใส่ใส่เนื้อมะพร้าวด้วยครับยายกำลังขูดๆใส่
น้ำเปียก
โอ้โหตั้งหม้อน้ำร้อนๆครับยายก็จะใส่หอมแดงย่างมาจนหอมนะครับ พี่น้องย่างหอมแดงจนหอมก็ใส่หอมแดงเข้าไปเลย ใส่ข่าใส่ตะไคร้เข้าไปครับ นะเหมือนต้มไก่แต่ว่าแต่วันนี้จะมีสูตรย่างหน่อยหนึ่ง นี่ ไข่ใส่เข้าไปครับ นี่ มาแล้วครับต้มไก่นะครับลองเอาไปใส่ดูใบหม่อนที่เขาทำ ไหมผ้าไหมแพงๆนะครับนี่นะ
ครับม่อนคนบ้านคนบ้านบ้านบ้านคนอีสานเอิ้นม่อนเนาะ
ครับ
อันนี้ใบใบม่อน
เขาเอาไปเลี้ยงตัวด้วงด้วงที่มันมากินใบมอนเนี่ยนะแล้วมันก็จะไปทำเป็นไหม
เป็นไหม
ผ้าไหมแพงๆผืนเป็นหมื่นก็คือตรงนี้นะครับยอดของมัน
นั่น
ใส่ใบมอนเข้าไปนะครับ
อ่าครับไป ดูลงไป
จ้วบ พี่น้องเอ้ย นี่ครับ นี่ สดอ่าใส่ไปเลยนั่นเลย
บ่ใส่ปลาแดกเด้อนี่
ห่วย
นี่งานนี่ล่ะ
ห้ามห้ามเด็ดขาด
งานนี่ล่ะ
มันเออห้ามใส่ปลาแดกเนาะต้มไก่ส่วนนี้เนาะ
อืม เฮ็ดนี่บ่ใส่ปลาแดก
โมเมนต์แกงอ้อมเสีย
บอกน้ำมะพร้าวมันก็มันก็คงจะไม่เข้ากับปลาแดกเท่าไหร่ เอาเกลือ
เกลือเกลือเกลือ
เกลือเป็นหลักครับเอานี่ครับใส่ไปเลย
เอาคิดว่า มีโน่คิดว่าเด้อพี่น้อง
โอ้ยบ่แซ่บก็ไปหาหมออีกคือเก่าล่ะ
เอา เดี๋ยวลองรอเบิ่งต้องรอดูต้องรอดูครับ มานะครับต้มไปประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงกว่าแล้วยายก็เตรียม อันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายเนาะมีมะพร้าวครับมีมะพร้าวอ่อนมีพริกมี
มะพร้าวอ๋อ พริกจี
เอ่อมะเขือเทศต้นหอมมะนาวยายจะใส่อะไรก่อนอ่ะลองดูครับ น้องเปิดดูโอ้ ต้มไก่ใส่บอกข้าวน้ำหอมเป็นยังไงเนาะ
แซ่บ
อ่ะ ยายยายเติมอะไรบ้างเนี่ย มะเขือเทศครับกับมะพร้าว เนื้อมะพร้าวครับอุ้ยใส่ใส่เนื้อมะพร้าวไปกับไก่ครับพี่น้อง ขึ้น อืม คนละยายเนาะอืม ครับ สดน้ำเนาะ เดี๋ยวต้มไก่ครับนี่อ่ะยายก็จะเติม
เดี๋ยวน้ำจะแห้งละ
ครับยายก็จะเติม ใบมะกรูดสดแล้วก็ต้นหอมลงไปครับนะคนๆเดี๋ยวเรามีน้ำแจ่วน้ำแจ่วเปรี้ยวอีกทีนึงครับ นี่เดี๋ยวถ้าไม่เปรี้ยวพอก็เติมน้ำมะนาวนะครับนี่เห็นไหม
ของลุงเด่น
โอ้แซ่บโอ้ยายยกไหวไหมเนี่ย เฮ้ยห้องไหนได้เอาเอาผ้าไหม ให้ยาย
พูดได้หยังมาปิ้งอีกเนาะบาดนี้
อืมยายคนให้ดูนิดนึง นี่ครับ เมื่อกี้ชิมดูไม่ใช่จะหวานแบบเวอร์วัง
โอ้
เหมือนกินมะพร้าวน้ำหอมยายเนาะ
แซ่บหอมจ้ะ จ้ะ
อืม นี่กินกันจริงๆครับ
มันบ่ได้หวานเหมือนน้ำตาลนะหวานอร่อย
ครับ กลมกล่อม นี่ครับ หวานจากใบหม่อนนะครับแล้วก็มีน้ำมะพร้าวน้ำหอมแล้วก็นี่เนื้อมะพร้าวน้ำหอม
ใบหม่อนก็กินได้เลยนะคะเนี่ย
อันนี้กินได้เลยยายเนาะ
กินเป็นผักอ่ากินเป็นผักได้
โอ้ครับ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  ไปก็ถึงเวลา
นะ
ชิมแล้วพี่น้องเอ้ย เออพี่น้องเด้อพี่น้องต้มไก่ครับใส่ใบหม่อนใส่น้ำมะพร้าวเป็นยังไงดูหน้าตาครับ
โอ้
เดี๋ยวเอ่อ
ยุ่งยุ่งยุ่ง
ยายทันก็ มีแจ่วเนาะมีแจ่วแจ่วเปรี้ยวยายทันเนาะ
จ้ะ
แจ่วพริกป่นครับเอาข้าวเหนียวจ้ำลงไป ซดน้ำไก่แบบบ้านๆครับอ่าอ่าถูกมาเลย สดร้อนๆข้าวยายทันก็ไปนึ่งมาร้อนๆนะครับนี่ โอ้ฮ้อนดีนี่แล้วก็มีไหนแจ่วโอ้
เดี๋ยว
กินกับแจ่วอีกนี่ครับพี่น้องกินกับแจ่ว ไก่บ้านแล้วมีพวงไข่ด้วยนะวันนี้นะอืม
บ่ใส่ฮอดน้ำใส่ฮอดตอนบักพร้าวอีก
แมน
ใส่ฮอดไอ้
ขอก่อนเลยแล้วโรงเรียนนี่หมดอืมเอาหน่อย
แซ่บอยู่เด้อ
ซิมแก้วก่อน
เออ
อ่ะ
น้ำลายเขาก็แตกกันได้
เดี๋ยว
อืม
ยายท่านซิมนี่เด้อ
เดี๋ยวครับ
เดี๋ยวเราเลยเทส
อืม
นี่เด้อ
น้ำก่อน
ครับ
นี่เด้อ <laughs> ยายท่านซิม
อืมชิมชิมเดี๋ยวซดน้ำนะซดโซนะ
นี่ นี่ยายท่านจะมักตอนอันนี้
คือบอ
เดี๋ยว
นี่นั่นแหละมันเป็นคือบอ
หอมอยู่
คือสิไปใส่แซ่บ
อืม
หอมแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำจิ้มแจ่วอร่อยมาก
จ้ะสิต้มไปทางไทยๆจ้ะมื้อนี้
อืม
ก็ได้ต้มสูตรอีสานบ่ได้ต้มแบบบ้าน
หอมหวานอมเปรี้ยว
ใส่มะนาวใส่น้ำมะขามเปียกเข้าไปนี่ก็เปรี้ยวๆนะหอมเผ็ดหอมพริกเนาะ
หอมหวานอมเปรี้ยวของ
ถ้านั่นเลยเอาข้าวเหนียวจ้ำกับเจียวนะนั่นเลยจะจัดเลย
เดี๋ยว
อืม อืม คือบ่ อยากทานกินมะพร้าวแล้วครับ
อืมเดี๋ยว
อืม
อืมหอม
อืม กินกินฮอดมะพร้าว
หอมมะพร้าว
โอ้
ก็หอนข้อแล้วเนาะ
แซ่บแซ่บ แซ่บสูตรนี่ลุงเด่นแซ่บ
อืมอืม ได้บ่ยาย
จ้ะ
ทั้งอุ่นทั้งหอม
อืม ถ้านาเลยเอาข้าวเหนียวจ้ำกับเจียวอีกนาเลยลองเบิ้ง
เดี๋ยวก็เทศก็เทศเนี่ยคือว่าเฮาคือว่าเนี่ยพยายาม
ครับ
คิดค้นสูตรเนาะโรงเรียน
ครับ
นี่บักพร้าวสองหน่วย
อืมครับ
ตัวไข่สองกิโล
ครับ
เดี๋ยว
น้ำซุปนัวๆหอมไก่บ้านเนาะ
อืม เออบักพร้าวแซ่บ
มะพร้าวที่มันอยู่ในนี่นะยายนะ
อื
จ้ะ
ม
มะพร้าวอันตรงนี้เลยนะอืมนี่นะ
เนี่ยบักพร้าวแซ่บ
นั่นเลยชิมหน่อยนี่
เนื้อเนื้อวุ้นเออเอเนื้อมะพร้าว
อืม ครับ
เนื้อมะพร้าวอ่อน น้ำหอมอ่อน
อันนี้ไม่ใช่ว่าเราเราถ่ายทำวิดีโอแล้วก็เพื่อนๆมากินโอ้ยไม่ใช่บอกว่าอร่อยอร่อยแล้วก็
ว่านะต้องเฮ็ด
พอปิดคลิปบอกไม่อร่อยอย่างงี้ไม่ใช่นะอันนี้คืออร่อยจริงผมแอบชิมเมื่อกี้นี่คือเออมันก็นัวดีนะไก่บ้านครับ แล้วก็นี่นั่นเลยจับนี้เลย
ผมนี่ตอนเอาข้าว
กินข้าวกับมะพร้าวครับวันนี้ มันก็กลมกล่อมไปอีกอีกรูปแบบหนึ่ง นัวนัว
น้ำมันคล่องคอดี
เข้มข้น ครับ ไก่ไก่ก็ แล้วไก่แล้วก็เกรดดีด้วยวันนี้ไก่บ้านแบบ ไก่กำลังสาวไก่แบบไม่ใช่สาวไก่แบบไก่ลูกหนึ่งเขาบอกไม่เหนียวเกินแล้วตัวใหญ่พอดี
เอาซ้อนใหญ่เบิด
มา
เอาละ
ซ้อนกลาง
นาลีเอาแล้ว นาลีแล้วพี่น้องเอ้ยอ่ะนาลีจำจะเบิ่งจะข้าวเลยนาลี ต้องเอาจำกับน้ำจิ้มเจียวนี่นะครับ แล้วก็ซดน้ำซุปมันอืมกันไหนยาย
แซ่บอีหลีเด้มันก็แซ่บต้มแบบจังไดล่ะ
มัน
แซ่บอยู่เด้
ได้อรรถรสอีกแบบนึง
แบบนึงบ่แม่นอันต้มไก่
อ่า
เจอห้วยไข่แล้ว
อ่าแล้วลุงเด่นก็จะไปนั่งกินแล้วนะ
ใส่ห้วยไข่ก่อน
ครับ เดี๋ยวผมก็ไปนั่งกินกันนาเลก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวย้อน
เอาเอานี่มาก่อน นี่กินหน่อยนี่อ่ะนี่ไว้ข้างนี้ดีกว่านี่จะใจอยู่ก่อนนี่
บ่บ่ใจเอาเอาช้อนเดียวพอละมันเกินมันใหญ่เกิน
ไว้ข้างนะเออมา นี่เอาช้อนกลางไว้นี่เด้อเดี๋ยวซดก่อน
อ่า
ซดน้ำซุปให้ดู
หาตอนบักพร้าวเด้อเนี่ย
ฮะ
ตอนพร้าวแซ่บแท้เด้อลุงเด่น
เอาหามะพร้าวก่อนนะ
มันบ่แข็งมันนิ่มดี
ขนาดบ่ได้ใส่เครื่องปรุงก็ยังแซ่บเนาะบักพร้าวน้ำหอมมาคักเนาะลุง ลุงเด่น นี่โอ้เจอห้วยไข่
โอ้อร่อย อร่อย
แท้ว่ะ <laughs>
อืม ผมแท้จริง โอ้โหมันเป็นมะพร้าวละเลียดหรือเปล่านะมันอร่อย แซ่บเลย
แซ่บ
หอมนัวคือต้มไก่มันก็จะเออมันก็มันนัวดีนะผมว่า จิ้มกับเจียว อืมเท่าไหร่นะ
แต่ว่ามันก็คล้ายๆว่า ไอ้ยอดไอ้แกงยอดมะพร้าว
ครับ
แต่ว่ามันก็ มัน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  เข้าได้ได้รสชาติเนื้อเนื้อเน้นๆก็ไอ้ยอดมะพร้าวอันนั้นถ้ายอดมะพร้าวก็คือเป็นการแกงโรงเรียนเนาะ
มันไม่ได้หวานแบบแกงมะพร้าวนะมันไม่ได้แบบหวานแบบหวานจี๊ดหวานหวานแบบ เฮ้ยหวานแบบหวานจนเลี่ยนหวานจนกินไม่ใช่นะคือ
อืม แล้วความหอมของน้ำมะพร้าว
มันเหมือนกับคนทำอาหารแล้วบางทีอาจจะเหยาะน้ำตาลลงไปหน่อยหนึ่ง แต่เวลาเวลาเราซดเข้าไปเนี่ย มันหอมกลิ่นของมะพร้าวน้ำหอม คือแปลกดีครับ ไม่น่าเกลียดนะ ก็ได้ครับ
จะกินน้ำหวานสิโล่งคอดีพี่น้อง
มันมันผิดกันกับข้าวต้มไก่แบบบ้านๆเลยผิดกันไปแบบคนละอย่างเลย
ครับ แต่ไม่ได้กินแล้วหวานจนเลี่ยนเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ กินกับข้าวได้ครับ
ต้องเอาเนื้อเนื้อกันมาโรยครับ
ไก่ตัวนี้แซ่บอีดี ผมหิวข้าวอย่างนี้เดี๋ยวพี่น้องดูควันออกเลยข้าวเหนียวห่อนๆเลย เอาที่เลยพี่น้อง อืม อืมไม่ได้ เจียวใหญ่ไปเฮ็ดแซ่บๆ ผัดไก่เนื้อมันก็แน่นๆดีนะเลยเนาะ ที่แรกว่าจะซื้อเนื้อนะมันทำเยอะมีอยู่ที่จะมีคอนเทนต์อยู่ อืม
หมานเลยมาเลย
ผมผมว่าแซ่บอยู่ด้วยล่ะ
เมนูที่เฮารังสรรค์บันแจ้งนี่ครับอาจจะบ่ทันลงตัวเต็มที่เนาะ
ครับ
เฮาเราอาจจะคิดว่าต้องหาสูตร เพิ่ม เพิ่มที่ว่านี่เนี่ย ที่แน่คือว่า ต้องเป็นมะพร้าวน้ำหอม
อืมเนาะ คือ คือมันหอมจริงอ่ะ
คันมะพร้าวอันมะพร้าวอันไฟมะพร้าวที่
ครับ
เป็นกะทิก็สิบ่แซ่บเด้เนาะ
ก็อาจจะได้อยู่ก็อาจจะได้นะ
บ่บ่มันสิบ่หอมไหม
มันแต่มันหอมเนาะ
อันนี้เมนูความหอม
มันมีความหอมอยู่ มะพร้าวน้ำมันนั้นมันสิออกไปเปรี้ยวๆออกไปทางเปรี้ยว
ครับ
อืม
มันเหมือนเราทำกับข้าวเมนูบางบางอย่างเหมือนกับทำน้ำ ทำอะไรบางอย่างที่เขาใส่ สมมติเราทำแกงเผ็ด เขาจะใส่น้ำตาลมะพร้าวไปหน่อยมันจะได้กลิ่นมะพร้าวตรงนั้นหอมครับ มันน่าเกลียดอร่อย
บ่
มันแซ่บไปเลยน้องเด่นแต่ว่ามันอาจกรรมวิธีเฮาอาจจะ คือว่าล่ะ
แฟนคลับลุงเด่นขันยันลุงเด่นตัวก็
มูลค่าของไอ้การทำเนี่ยมันอาจจะว่าต้องมะพร้าวน้ำหอมมันอาจจะยุ่งยากเพราะว่า
ลองทำเบิ่งเด้อแซ่บแซ่บ
น้ำมะพร้าวน้ำหอมแล้วก้อนเนี่ย
ซื้อไก่ก็แพงกันนะ มะพร้าวน้ำหอมพวกนี้มันไม่ได้ถูกนะเลย
เมื่อก่อนเนี่ยนาเรียขายโลละเจ็ดบาทโรงเรียน
อืม
ตอนนี้
สามสิบห้า
สามห้าเหรอ
สี่สิบมันอะมะพร้าวน้ำหอมไม่ได้ถูกนะทุกวันนี้
เมื่อก่อนเขามาต่อย มาซอยเอาเองโลละเจ็ดบาท
ครับ อืม
ข้าก็กินได้ข้าก็หา
เย็ดทันก็เอา
โอ้ย
เอาขาเนาะเอาตะไคร้
มาเผา
ครับเผาแล้วเรียกก็เอาใบหม่อนใส่เข้าไปน้ำซุป มันก็เจือจางของความหวานของน้ำมะพร้าว แต่ว่ามีความหอมคงเหลืออยู่ ถึงแม้จะต้ม และกลิ่นของไก่บ้านก็เพิ่มความหอมโอ้ ผ่าน
เราเจอตอนบักไอ้บักเผาอีกบัดนี้
ครับอืมยมหานตอนมาพักอีกเด้อ อืม
ใบมอน
นั่นแหละกินกับเจียวเนี่ยเข้ากันดีดี มันเผ็ด
ธรรมดาจำแก้วไอ้จำแก้วกินก็อิ่มแล้วโรงเรียน
ครับ
ก็แซ่บแล้ว
เจียวนี่ก็แซ่บแซ่บ
เพิ่มความนี่อีกเด้
ครับเพิ่มความ ได้เรื่องได้เรื่องเลย น้ำขลุกขลิกใส่น้ำมะพร้าวน้อยหน่อยแต่ว่าน้ำขลุกขลิก
ยอดเป็นม่อนกินเป็นผักก็ได้เด้เด็ดแซ่บ
โอ้อร่อยจริงนั่นเลย อันนี้ไม่ได้อิงนิยาย <laughs> เรื่องจริงดิเนี่ย
เบิ่งน้ำน้ำหมดก้อนตอนเหรอเห็นบ่น
มันยังเนี่ยแต่พอได้ว่าเชื่อนี่
น้ำมันหมดก้อนเหรอ
แต่มาบวกพิสูจน์ก็ได้ครับแซ่บอยู่แซ่บอยู่
อืม อืมครับ
แต่ว่ากรรมวิธีมันอาจจะ
อยู่ยาก
มันมันอาจจะยุ่งยากนิดหน่อย
ซื้อไก่ก็แพงกันนะ
อืม
ซื้อมะพร้าวอีกแต่ถ้าใครมีสวนมะพร้าวก็ลองมาทำดูนั่นเลยเนาะ
แมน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 
คือวันนี้ไม่ได้ซื้อมะพร้าวเพราะว่าบ้านนั่นเลยมีมะพร้าว ความหมายคือ
ยายท่าน
ต้องหานั่นเลยนั่นเลย ผมมาจะซื้อไก่ไปจากโจนั่นเลยบอกพร้าวนั่นเลยเอาไงบ่โอ้ง่ายๆนั่นเลยเอาข้าวเดี๋ยวเอานั่นเลยจัดให้ผมหน่อย
มะพร้าวต้นนี้ครับปลูกมายี่สิบกว่าปีแล้ว
อืม
ยี่สิบประมาณยี่สิบห้ายี่สิบหกปีประมาณสูงประมาณยี่สิบเมตร
ครับ ครับ
แต่ว่าก็มีความสามารถเอาได้อยู่
อืม
แต่ต่อไปนี่อาจจะเป็น
ที่ไหน
น้ำซุป
มะพร้าวน้ำหอมเตี้ย
อ๋อสวนอะไรแล้ว
<laughs> มีครับ
อีกหน่อยอีกหน่อยมีโฮมสเตย์พี่น้องเด้อ
มีแค่ร้อยต้นเอง
ผู้ใดจะมาตั้งแคมป์ตั้งเครื่องก็ว่าไปให้แล้วสวนอะไรรอ
อื้อหือ
สถานการณ์มันดีๆเนาะนั่นเลยเนาะ รอมันออกมาก่อนออกหน่วยก่อน
โอ้เนี่ย
อร่อยอร่อยจริง จิ้มเจียวนี่
เจอพริกหน่อยนะเดี๋ยวขอจะเอาเสือหน่อย
เออลูกโดดก็มีเด้อผู้ใดมักจวด
อืมอร่อย
อืม มักจวดก็ใส่
มันลงตัวนะผมว่า เหมือนจะทันบอกว่ามันเป็นอาหารคล้ายๆอาหาร
ออกไปไทย
อาหาร ครับแต่มันลงตัวนะ
ออกไปทางไทย
ตอนมะพร้าว
อร่อยเฉย
อืม
อีกหน่อยนะถ้านาเล่สวนนาเล่พร้อมขายนะมะพร้าวน้ำหอมนะ เราเป็นโฮมสเตย์ทำแบบนักท่องเที่ยวมาเที่ยวอ่ะทำเมนูนี้มีคนมากิน
อืม
อืม ผมไม่อยากจะพาคนมามากินมันอร่อยจริงครับ
รอโอกาสอยู่โรงเรียน ที่แน่ขอให้เข้าหน้าให้ผ่านโควิดไปก่อนผู้ใดก็ได้
มัน อืม
ใช่โรงเรียน
เสิร์ฟต้องเสิร์ฟพร้อมแจ่วนะไม่ใช่ต้มอย่างเดียวเสิร์ฟพร้อมแจ่วมันจะอร่อยมาก
น้ำเจียวนี่ก็น้ำเจียวเปรี้ยวเนาะน้ำเปรี้ยวพริกป่นเปรี้ยว
ครับ แจ่วเปรี้ยวแจ่วเปรี้ยว อืม อืมสบาย ว่าจะพักเบรกไม่พักเบรกนะ
ยาวเลย
เงาเลย
มันต่อเนื่อง
แต่ว่าก็จะเป็นคลิปละเพราะว่า
ไป ยาวเกิน
อืมเนี่ยมันจะยาวเกินไปขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามนะครับ ลองไปทำดูมันก็ไม่น่าเกลียดนะกินได้อยู่อร่อย หอม
มันแซ่บใจเฮ็ดนี่แหละครับแต่ว่าย่านว่าเออปกติต้มไก่เขาก็แซ่บอยู่แล้ว
ครับ
คือว่าโรงเรียนเนี่ย
มันมันเอาบักพร้าวมาเป็นอรรถรสมัน
โรงเรียนเนี่ยอยากหาแนวแปลกแหวกแนว
ผมเหนื่อยเมื่อเช้าผมไปหาเห็ดมาดูช่องครัวแฟมิลี่ผมไปหาเห็ดมาแล้วเหนื่อยแล้วเห็ดขับรถเห็นต้นมะพร้าวแล้วเลย อู้อยากกินมะพร้าวน้ำหอมแบบแช่เย็นๆอะไรเงี้ยคิดไปไปเจอคิดถึงเวลาคนหิวข้าวเนาะขับรถไปเจอเห็นคิดถึงในในใจคิดไก่ไก่บ้าน
อืม
กูอยากกินมะพร้าวน้ำหอมแล้วก็อยากกินไก่บ้าน แบบนาเล่โทรหานาเล่นาเล่
<laughs>
บอกพร้าวน้ำหอมนาเล่มีอยู่บอกนาเล่บอกมี
เออ
เอาไงเอาได้บอ
คิดไอเดียขึ้นมาเลย
ครับนาเล่บอกเอาได้บอนาเล่บอกได้อยู่เดี๋ยวเอามาให้
อืม
อันเดียวอีกสามสิบนาทีเจอกันนะนาเล่ก็
จัดเลย
เลยได้เมนูนี้ขึ้นมาครับ
อืมแต่ว่า แซ่บ
แต่มาเลย
น้องเราว่าแซ่บนั่นเรียกว่าเนี่ยอาจจะนั่นเรียกสายเนื้อสายขม
ครับ เมืองในทันตักน้ำแซ่บแซ่บเมืองในทันตักน้ำครับพี่น้อง
อาจจะสายเนื้อสายขมแต่ว่าที่แน่มาเจออย่างแบบนี้ก็
ครับ
ได้
ได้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 แซ่บแซ่บ
สดน้ำมันคล่องคอดี
ไปละก็กินกันไปยาวๆนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่น พากิน
พากินพาเที่ยว
พาเที่ยวนะครับขอบคุณยายทันเดอร์ขอบคุณนาเล่น้ำกันครับวันนี้ทำ
ครับผมครับผมขอบคุณ
มะพร้าวน้ำหอมเกรดดีมาก ถ้ามี
สวัสดีจ้า
อีกไม่นานก็คงจะได้กินสวนนาเล่ละ
มาเด้อ
ปีสองปีละ เต็มสวนอยู่พี่น้อง ไปแล้วครับลุงเด่นกับนาเล่ครับกับยายทันขอตัวไปก่อนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับไปแล้วครับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับแซ่บๆครับ
จะพยายาม ขอบคุณเด้อแฟนคลับทุกท่านเอฟซีทุกคน
จ้ะ
ผู้ใดอยู่ใกล้ก็ยังทันอยู่เด้อจ้า
ติดตามกัน
มาเด้อ
ยังหลายอยู่
มาเด้อพี่น้องเด้ออ่ะกินกันไปยาวๆ
ผู้อยู่ผู้ใดผู้ใดอยู่ทางไกลก็มากินข้าวพร้อมกัน
อ่า แซ่บๆมื้ออื่นพรุ่งนี้มีคนส่งของมาให้ เอฟ ซี ส่งเนื้อมาให้ต้องรอนาเล่ครับคุณเนี่ย สายเนื้อกินเนื้อนี่
เนื้อบ่
ครับ
อ่ะแต่ละนั่นเลยบ่ได้กิน
มีเนื้อนี่กินเนื้อนี่ไม่มีนาเล่นี่ มันคือเลย มันไม่ใช่ต้นตำรับอ่ะ
มันนั่น
แม่นบ่
คันบ่มีนาเล่พากินมันเห็นนาเล่กินแล้วขนาดคนอยู่นี่เห็นนาเล่กินก็แซ่บไปนำ
งาน พูดก่อน
สัมพ่อนาเลอ้วนตุอ้วนตุ้ยแล้วไหม <laughs> เอาอย่างนั้นตอนนี้เดี๋ยวเฮากินเมนูก็แซ่บอยู่แล้ว
แซ่บแซ่บ
มื้อวานนี้
กินให้มันแซ่บกินมันนัว
มื้อวานนี้ก็กินเนี่ยมีแต่อ่าลุงเด่นเป็นผู้ชายอยู่คนเดียวมีมีผู้หญิงกินบ่ร้อยก็โทรหานาเล่ขนาดฝนตกนาเล่ไปเออแซ่บบัดนี้ เห็นนาเล่กิน
โอ้ ตอนนี้ก็คักเลยซ้ำเจียวนี่
อู้อร่อยอันนี้อร่อยก็กินกับเนี่ยเข้ากันดีดิ แซ่บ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 ไปน้อง
อืมเจอห้วยใครอีกแล้วหมาน
แซ่บแซ่บแซ่บ